กาเทียอีกตัวนะ เหมือนเครื่องที่แล้วเลย แต่เครื่องนี้ supply มัน พังหมดนะเฟสภาคไฟ แต่ผมก็ ถอดออกเปลี่ยนไปให้หมดแล้วนะตอนนี้แค่เฟสเสียอย่างเดียวไดไม่เสีย บางเครื่องก็เสียไม่เหมือนกันเหมือนที่ดูดูมานะ ก็จ่ายไฟเข้าเครื่องได้ปกติ ปึ๊บอ่ะ เดี๋ยวต่อแหละ ไฟเฟยตัวนี้ก็มีครบหมดแล้วนะเราเราไม่ต้องวัดไฟดูออกดูได้ มีตัวนี้ ใช้ตัวนี้วัดดูก็ได้นะ มันค่อนข้างจะไวหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยววัดที่ขาเกต เอ่อพอดีมันตั้งคูณสิบไว้ ฮะ ก็เห็นออกกันมาแล้วนะ ว่าสะท้อนแสงหรือเปล่า กล้อง ปิดไฟซะหน่อยนึง มันมืดนะ อันนี้ก็แล้วกัน อ่ะวัดที่ขาเกตดูนะ อ่าเป็นว่ามัน ออกไปแล้วกัน ใช้มิเตอร์วัดก็วัดได้นะตัวนี้เหมือนทำให้ดูได้หลายเที่ยวแล้ว ใช้มิเตอร์มาเออกล้องดินครับ ใหม่เนาะ ตั้งสิบโวลต์นี่แหละ อ่ะวัดกาวนะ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 อ่ะแรงไฟตรงนี้ต้องมีอยู่นะ ถอดเฟสออก ก่อนนะเดิมแรกๆก่อนใส่เฟสลงไปอ่ะแล้วก็วัดไฟนะให้มีอย่างเงี้ยทั้งสองฝั่ง ต้องเท่ากันนะถ้าฝั่งมาฝั่งน้อยก็ให้วัดดูพวก R พวกทรานเตอร์ประกอบด้วยนะ เราเข้ามาดูอย่างอื่นต่อ นี่เดี๋ยวเราดู อย่างอื่นกันต่อนะ เอาปลั๊กออกก่อน คลายไฟทิ้งสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะระเบิดใส่หูใส่ตาเอา นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไฟตรงนี้ ค่อนข้าง จะไม่ ดีเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ดิชาร์จออก เสร็จแล้วก็ ส่งงานลูกค้าก็หา R อะไรมาเข้ามาสักหน่อยก็ได้นะ ตอนนี้ก็เหลือฝั่งเจ้าเฟส output นี่นะ ซึ่งมันก็แตกพังไปเยอะนะมันเหลือ เหลือสามตัวเองนะ ไม่รู้ผมไปทางทิ้งไว้ไหนหมด นะเบอร์อะไรเนี่ย P F D P สองห้าห้าสอง ก็เดี๋ยวหาใส่เอา เฟสพังส่วนมากไดก็จะไม่รอดนะได มันเหมือนบอทที่แล้ว มีสี่สองสามตัวนะ ก็เปลี่ยนไปเลยแล้วกันนะ จากไอซี แบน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 เนี่ยมาเลย อะไรปะเนี่ยห้าห้าสี่ศูนย์เจ็ด บี ที อะไรเนี่ยครับสามหนึ่งเก้าอะไรเนี่ย ก็ หามาเปลี่ยนกัน นะ อะไรก็นี่นะสองตัวสามตัว เปลี่ยนได้เลย นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วก็มาใส่ จะดูตอนเปลี่ยนก็จะนานนะก็ใช้ ข้าวตะกั่วไหลออก ละกัน ก็คงจะไม่ยากไม่เย็นอะไร คงไม่ต้องลมร้อนใส่เปล่าหรอกเนาะ เอาง่ายๆ นี่ใส่ก็ต้องใช้เวลานิดนึง จะใส่ไปผลเดียวกะให้จบเลยเก็บถอดแล้วถอดอีกเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวซีนี้กองไว้ก่อน เดี๋ยวขอ พักกองสักแป๊บนึง นะเดี๋ยวมาดูตอนผมเปลี่ยนแล้วว่า ตาไม่ดีต้องค่อยๆมอง นะ อันนี้นะผมได้เปลี่ยนไปแล้วนะเจ้า ไอซี ทั้งหลายแหล่ จะเปลี่ยนออกไปแล้ว ตัวนี้ นี่ที่เหลือของอยู่นี่นะ แล้วก็เจ้าเฟสเอาพุตก็ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว นะ ตอนนี้ก็จะต้อง ใส่ลงไปในเครื่อง แล้วก็คอยพึ่งดวงชะตา ว่ามันจะเกิดควันเกิดอะไรขึ้นมา ยัดลงไป มาต่อ ไฟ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 เตรียมตัวเครื่องจ่ายไฟเข้า เสียบปลั๊ก ปลั๊กไปแล้ว อ่าเสียงเลดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กละ อ่ามีไฟดีซีรั่วมาเลย เครื่องนี้แปลกเลย รั่วเป็นไฟลบออกมาเลยนะตัวนี้ มองเห็นผมหรือเปล่า มันมีไฟออกมาเลยนะ ไปตั้ง ดี ซี ไว้อ่ะ ตัวนี้วัด ไม่เห็นรูปคลื่นออกมาอยู่เลยนะจากเฟซ วัด ไฟด้วยมิเตอร์สักแป๊บไฟมีอยู่หรือเปล่า วัดไฟเรียงดู อ่ะไฟบวกลบยังมีอยู่นะ เดี๋ยว ไล่หาตัวเสียกันว่าอะไรมันเสีย มาต่อเจ้ากาเทียนะหลังจากที่ ช่วงที่แล้วทำไปมีไฟรั่วออกมา ก็ถอดมาล้างทำความสะอาดนิดหน่อยก็ใส่เข้าไปได้ ใส่เข้าไปใหม่ ตัดลงไปให้ตรงช่อง ตรงนี้ก็ มันจะช็อตกับแกนเนี่ยก็เอาไปค้ำมันสักนิดนึง อาวุธนี่เปลี่ยนไปแล้วนะแปดตัว พัก supply ก็ เดิมมาเป็น แซด สิบแปดนี่ก็เปลี่ยนให้ละ ซ่อมตามพื้นฐานไม่มีอะไรนะตัดไฟเข้าไป ขยับหามองวัด สายไฟเข้าไป ใช่มันจับนะ วัดเนี่ยมีออกมาแล้วมีเข้าสแควร์ออกมาแล้ว มันก็น่าพร้อมที่ดังแต่เครื่องนี้ไม่มีอะไร แต่เปิดแล้วมันก็ไม่ดัง เดี๋ยวเสียบสายสัญญาณเข้าไปก่อน เออ อ่ะตอนนี้ก็มีเสียงดังออกมาแล้วนะ ก็เสร็จนะเจ้ากาเทียตัวนี้ นะ รอประกอบส่งคืนให้ ลูกค้าไป ติดชาร์จไฟออกก่อน ไฟแลบๆอยู่ เรียบร้อยหมดแล้ว เจ้าบอร์ดนี้ ระวังไฟจะลมจะออกมากเหมือนเครื่องที่แล้วนะกาเทีย หรือมาก็เปลี่ยนซะเลย อ่ะแค่นี้จบ